สวัสดีค่ะ Cherrynoonz ค่ะ <laughs> วันนี้นุ่นกลับมาพร้อมกับโอเลี้ยง โอเลี้ยงทักทาย โอเลี้ยงพบปะประชาชนสวัสดีทุกคนนะคะ โอเลี้ยงเอง <laughs> วันนี้นุ่นกลับมาพร้อมกับเกม Mario Neko EP 2 ก็จะเป็นไงต่อจะหัวร้อนอีกไหม นุ่นจะไม่หัวร้อนแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเลี้ยง อูจูจูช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 ู
แล้วต้องไป อ้าว แสดงว่าต้องล่อมาก่อนปึ๊บ ไง ระดับนี้ละ ดีใจดีใจ ปึ๊บ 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 อ้าวลงท่อได้ อ้าว ซุปเปอร์แมนเหรอไอ้สัตว์ <laughs> คือ save ใช่ไหม ได้ธงแล้ว ต้องเป็น save แน่ๆ เกมนี้สอนให้รู้ว่าอะไรอะไรก็อันตราย อย่าลืม ห้ามตก ห้ามตก โอเคห้าม เฮ้ย เอาเว้ย 3 2 1เฮ้อ อ้าวจบเลยกู จบแล้วจบแล้วจบแล้ว เล่นถึงตรงนู้นก่อนเอาเย็ดแม่หล่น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  เออ อันแล้ว
นี่กลับมาแล้ว Neko Mario เล่นต่อจากครั้งที่แล้ว จุด save ที่ยัง ไม่ไปถึงไหน <laughs> มา ชี มาถึงก็ตายจริง วันนี้บอกเลยว่าต้องไปให้ไกลที่สุด ห้ามสะดุด <laughs> คือว่าติดตรงนี้อีกนานจริง จะได้เล่นเกมอื่นบ้างไหมเนี่ยกูชีวิต ถ้าสมมติวิ่งไปเลยแล้วกระโดดไปเลยได้ไหม ไหนลองสิ เอาเว้ย ส่วนตรงนี้ ว้าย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 อ้าว ไม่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  ทำไงเนี่ย กูต้องทำไงวะให้ดาวมันขึ้นไป เดินตามมันไปแล้วกัน อุ้ย ไอหัวหนามไปโกนหัวสิ นนจะได้เดินผ่านได้อย่างสบายโล่งและปลอดภัย ไม่มีอะไรปลอดภัยบนโลก <laughs> บนโลกของ Mario Neko คงจะไม่มีอะไรปลอดภัยแล้ว แต่นุ่นไม่เสียใจหรอกนะ เพราะในโลกของนุ่นน่ะมีความสวยอยู่เยอะแยะเลยนุ่นคนโลกสวยมาก แต่นุ่นก็จะไม่หัวร้อนกับเรื่องแค่นี้แน่นอน ว่าติดแงกอย่างนี้อีกนานแน่เลย มือสั่น ได้โปรดทำฉันเลย รอดไปรอดไปเว้ย ดูระยะเวลา ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว เอามีดมาแทงกูที นี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ไง จุด save จุด save อย่าตายเลยนะ ไม่ น่ากลัวไม่ ว้าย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้ my god โอ้ my god โอ้พระเจ้าจอร์จ โดนแม่งเล่นแล้ว กูต้องยอมสินะ อึ๊บไม่เก็บ ไม่เก็บ เหนื่อยแล้วว่ะ กระโดดไปโดน เหนื่อยใจจัง ไปไงต่อเนี่ยให้กูเซฟจุดก่อนก็ไม่ได้นะ อู้ Oh my god โอ้ เกมก่อนเนาะว่าแบบต้องเดินตรงไหนบ้าง พอ โอเค <laughs> เอาเวลาไปเล่นเกมอื่นหรือทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ สำหรับเกมนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนจริงๆที่อุตส่าห์ติดตามแล้วบอกให้ทำคลิป2ก็นุ่นคงแบบว่าทำได้แค่นี้จริงๆนุ่นคงยอมแพ้เพียงแค่นี้ชอบกันก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe เป็นเวจีก็ไป follow กันได้ตามนี้เลย ชอบกันกดไลค์ด้วย ไปดูนุ่นเล่นเกมอื่นดีกว่าเนาะไอแมวแบบนี้มันไม่น่าดูหรอกมันไม่หนุกหรอกนะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้เป็นแมวจ้า